ไอ้นี้เก็บได้ยังเหรอเนี่ย
อันนี้เก็บได้แล้ว
อ๋อ ไอ้มีปลาด้วย อ๋อเออนั่น อ๋อ
นี่ไอ้
น่าเสาเสา
อันนี้ห้าเมตรห้าสิบ
ห้าเมตรห้าสิบเสา
ครับช่วงละสองเมตรห้าสิบ
เราถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะ สวัสดีครับ
อย่ามาถึงที่แล้ววันนี้
<laughs> มาจนได้อะ <laughs> เออ
<laughs> เชิญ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 
หิวข้าวแล้วเนี่ย
หิวข้าวแล้ว
มีปลาด้วย
ครับสวัสดีครับผม เจ้าของพื้นที่นะครับคือเป็นผู้สูงอายุตรงนี้นะครับ ด้วย พื้นฐานของของของเรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเด็กๆอ่าเด็กๆก็ให้เกียรติมาว่าเป็นลุง แล้วก็พอเป็นลุงแล้วเนี่ยเด็กเรียกผู้ใหญ่รุ่นแก่ๆเจ็ดแปดสิบก็ยังเรียกลุงตึงอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เรียกลุงตึงหมดเกษตรจังหวัดก็เรียกลุงตึง เป็นลุงตึงไปโดยโดยธรรมชาติเลยครับโรงเรียนต่างๆที่เห็นในจังหวัดสตูลส่วนมากเนี่ย ก็มาจากลุงตึงนี่แหละทั้งทั้งของเอกชนทั้งของส่วนราชการที่เขาส่งเสริมมาก็เป็นของลุงตึงที่ทำทั้งหมด นะครับ มันจะเป็นแบบว่าอ่าเป็นเป็นละอองผักจะไม่ช้ำ
ไอ้นี้เก็บได้ยังเหรอเนี่ย
อันนี้เก็บได้แล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นอ่า อันนี้ผมปลูกวันที่ วันที่สิบ
โอ้เปียกเลย
อ๋อวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีที่แล้ว
อืม
เอาความปีเลย
ปีที่แล้วครับปีเลย
แล้วมัน
ก็ประมาณยี่สิบห้าวัน
กี่เดือน
อ๋อยี่สิบห้าวันเอง
ครับ
ปกติกวางตุ้ง deadline อยู่ที่กี่วันคะพี่
ก็ถ้าเป็นปลูกกับเมล็ดใหญ่เลยก็ประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่าถ้า
อืม
สปริงเกอร์
เป็นการ อ่าเพาะต้นกล้าแล้วก็ย้ายเนี่ย
หัวมินิ
แต่ในต้นกล้าประมาณสิบวันย้ายไปประมาณ อ่ายี่สิบวันก็เหมือนกันใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ว่าการย้ายต้นกล้าเนี่ย การย้ายต้นกล้าเนี่ยมันจะเราจะได้อ่าปริมาณที่เยอะน้ำหนักจะเยอะต้นจะใหญ่
อืม อืม
อ่าระยะห่างระยะห่าง
ระยะห่าง อันนี้สิบอ่าสิบห้าเซน
สิบห้าเซน
ครับ
กว้างสิบห้า
กวางตุ้ง
ครับสิบห้าคูณสิบห้า
แล้วก็มินิสติกเกอร์ขนาดรู
อันนี้แถวแถวที่ร้านมันจะมีหลายขนาดนั้นเลือกเลือกใช้เพราะว่า
ระยะห่างระยะห่างแต่ละสติกเกอร์
อ๋อก็ช่วงละเม็ด ประมาณเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
เวลามันกระจายแล้วมันจะพอดีมันจะเต็ม
อืมเม็ดหนึ่งนะ
ครับ
Kasut apa ni?
อังงิง ลมแรง
แล้วก็เบอร์เบอร์เบอร์
ลมต้องกั้นนะ
เบอร์
อืม
ขนาดรูกี่มิล
น่าจะหกมิลน่ะ
อ่าประมาณนั้นหกมิล
หกมิล
เออจะหกมิล
ห้ามิล
ห้าถึงหกมิล ลูก
รูสปริงเกอร์
อ๋อ
มันจะมีขนาด
เออเหมือนอยู่ไปภาคเหนือเลยมี
ใช่ใช่
มีละอองหมอกเรียบร้อย การปลูก พืชแต่ละชนิดเนี่ยส่วนผสมมันไม่เหมือนกัน ถ้าเราใช้อ่ามะพร้าวสับขุยมะพร้าวมาปลูกผักบุ้งเนี่ย คุณจะไม่ได้ <laughs> เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยมันรากมันจะไปยึด ในขุยในเออในในในมะพร้าวสับเนี่ย
จะนั่น
เอาออกไม่ได้
อ๋อติด
มันติดกับรากเลย
อ่ามันติดหมดเลย
อ่าติดกับราก
เสียรากหมดใช่ไหม
เสียรากหมดเสียหมดเสียหมดทุกอย่างนี่ไอ้
น่าเสาเสา
อันนี้ห้าเมตรห้าสิบ
ห้าสิบเสา
ครับช่วงละสองเมตรห้าสิบ ช่วงเสาสองเมตรห้าสิบ ตัวนี้ก็สามสามปี
พลาสติกอยู่ได้กี่ปีนี่
พลาสติกตัวนี้น่าจะสามสี่ปีตัวนี้มันตัวนี้ร้อยห้าสิบแต่ว่ายัง
อ๋อ
ร้อยห้าสิบ
เหนียวอยู่เลย
ไมคอน
เหนียวเลยนะ
ไม่ค่อยแต่ตัวโน้นตัวโน้น ตัวโน้นสิบปีสิบปีขึ้น
อืมกี่ไมครอนอ่ะ
กี่ไมคอนเนี่ยสองร้อย
สองร้อย
อ่า
อ๋อสองร้อยสิบปี
ของนอก เพราะว่า
ของนอก
หลังใหญ่เนี่ยถ้าเราใช้แบบสองสามสี่ปีเนี่ยมัน
ไม่คุ้มอะนะ
มันเวลาเราเราเปลี่ยนอ่ะมันมัน
มันเหนื่อย
มัน
ใช้จ่ายด้วย
มันยากสามปีเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนมันไม่มันเหนื่อย
อ๋อนี่สิบปีเลยใช่ไหม
มันจะ สิบปีบวก อันนี้ของญี่ปุ่น
โอ้ สั่งนอกอะนะ
สั่งนอกมา
กว้างเท่าไหร่
อันนี้โรงเรือนกว้างสิบห้าเมตรไม่มีเสากลาง สังเกตดูที่มันที่มันมันแพงไหมเพราะอะไรเพราะมันใช้โครงสร้างใหญ่
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ล้านกว่าบาทตรงใช้โครงสร้างใหญ่
อันนี้ล้านกว่า
ล้านกว่า
ขนาดเท่าไหร่นะ
สิบห้าคูณสามสิบ
โอ้โห
ลานนั่นเลย
ไม่มีเสากลาง
ล้านกว่า แต่ปีกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้
ตัวไหนตัวนี้ตัวที่
อ่า
กี่ปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปีละอยู่ได้กี่ปีนี่
โครงสร้างก็เยอะผมว่าเราน่าจะอายุอายุเราน่าจะยังยังอยู่
อ๋อยังอยู่ไหมเราตายก่อนเลย
อ่า แต่พลาสติกพลาสติกจะสิบปี
เออ
สิบปีบวก
อ๋อ
ครับสิบปีบวก นี่หมดแล้วไอ้นี้
ส่วนเรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย
นี่ถั่วฝักยาวเนี่ยถ้าปลูกข้างนอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าผมว่า เก่งอย่างเก่งก็เดือนนึง แต่อยู่ในนี้ สามเดือนแล้วสามเดือนกว่าแล้ว
สามเดือนนั่นเหรอ
ยังเก็บได้ยังเก็บได้อยู่
เดี๋ยวนี้เก็บได้อยู่มั้ย
เก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่ยังออกอยู่ อ่าเนี่ยยังออกเก็บได้อยู่
แต่นี่ก็คือปลายปลายเลยใช่ไหม
ปลายแล้วที่ผมจะรื้อแล้วเพราะมันสามเดือนกว่าแล้วแต่ก็
โอ้ถ้าอยู่ด้านนอกเพลี้ยกินหมด
หมดแล้วไม่ ทั้งเพลี้ยทั้งเชื้อราอะไรกินหมด
ก็ไม่น่าจะร้อนเพราะลมมันก็ระบายดีนะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อ๋อ
ถ้าร้อนเราจะมีหัวพ่นมีมีมีพ่นหมอก
อ๋อ
อ๋ออันนี้
แล้วแล้วปลูกอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่พลาสติกนะ พลาสติกก็ระบายไม่ได้
ระบบน้ำ
แล้วเดี๋ยวมาข้างบน
ก็อ่าอันนี้เอาออกนะมันจะก็คือเปิดน้ำข้างล่าง
อืม
ระบบอ่า
สีatas ya.
เป็นเป็น เหมือนตัวนู้น
Ya yang buka อัตโนมือ
อัตโนมือ
อืม
เพราะว่าผมใช้ไอ
<laughs> ไม่ใช่อัตโนมัติอัตโนมือ
ไอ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 สมาร์ทโฟนก็ไม่ได้
อืม
มันมันหลายโซน
อืม
ไม่โซน
มันเยอะมาก
ไอตัวนู้นหวานหรือว่าจิ้มมัน
ตัวน้ำหวานครับ มันเป็นคะน้า หวานเลยแล้วก็ค่อย
ก็แยก
ค่อยแยกเพียงห่างนั่นนั่นเขาแยกมา
แสดงว่าปลูกอย่างอื่นก็ได้นะในนี้
เนี่ย
ไงล่ะ
ก็รอบก่อนก็ผมปลูกผักอยู่สองปีไง
อ๋อ
แล้วก็มาปลูกถั่วฝักยาวเพิ่งเริ่ม
อ๋อแล้วก็กลับไปปลูกผักอีก
น่าจะปลูกผักอีก
ปลูกอะไรต่อเนี่ย
ผักที่ทำอยู่
อ๋อทั่วไป
ทั่วๆไป ว่าอย่างอื่นเราอย่าไปฝืนให้
ให้ยากไง
มุสลิมทำดีกว่า
อ๋อ
ไม่
ด้านบนทำไมต้องทำตรง
ยังไงครับ
มีมีเหตุผล ทรง
อ่าความร้อน
หลังคา
ความร้อน จะ
มันไม่ใช่พลาสติกนะตาข่ายหรือเปล่าตาข่าย
เป็นตาข่ายครับ ในในปากมันใช่ไหมปากกอไก่ใช่ไหมเป็นตาข่าย
ครับ ครับ เขาเรียกว่าทรงอะไรทรง
กอไก่
ไอ้มีปลาด้วย
อันนั้นจะตกน้ำแล้วบาง
อ๋อเออนั่น
ปลาด้วยแล้วจะไม่ไปไหนหรอไม่ไปไหนอยู่ในคูนี่แหละ
อ๋อ อ๋ออิสกะมันกั้นเนี่ย นี่ สวยนะครับ ทั้งคนทั้งดอกไม้เลยเนี่ย พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs> อ่านะครับ ก็ถ่ายรูปกัน ก็เป็นที่ที่สองนะของวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นที่ที่เขาทำเป็น ผักสลัดอินทรีย์นะฮะสำหรับการส่งเข้าห้างโมเดิร์นเทรดนะครับ อันนี้ก็เป็นสาขาหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นผักไทย สวนลุงตึงนะฮะ